ความรู้สึกที่พูดไม่ได้ แต่ฝนเข้าใจ มีความรู้สึกแบบไหนที่คุณไม่กล้าพูดกับใคร แต่ฝนกลับเข้าใจ บางความรู้สึก ไม่ได้ต้องการคำแนะนำ แค่ต้องการที่อยู่ ฝนไม่ถาม ไม่เร่ง ไม่บอกให้เราเข้มแข็ง มันแค่ตก และยอมให้เราอ่อนแอได้โดยไม่ผิด ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกหนัก ขอให้รู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายมันให้ใครเข้าใจ รวมถึงตัวเองด้วย ฝนเข้าใจ ไม่ต้องอธิบาย